วันนี้จะมาเล่าเรื่องของพญาว่านทั้ง5ชนิด ซึ่งเป็นว่านในตำนานและก็ถูกกล่าวขานกันมายาวนานสำหรับผู้ที่เลืองวิทยาคมในอดีตนะ จากคำบอกเล่าของท่านอาจารย์ Tuek Chakrat ที่ได้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า ว่านทั้ง5ชนิดเนี่ยมีอยู่จริง แล้วก็ท่านเคยได้ใช้ในช่วงที่ เป็นนายพรานแล้วก็นายฮ้อยต้อนควาย ส่วนว่านในตำนานเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ยถึง5ชนิด คือ 1. พญาว่าน หรือผู้ที่เลืองวิทยาคมทั้งหลายเนี่ยรู้จักกันในนามว่ากบิลว่าน พญาว่านเนี่ยหรือกบิลว่านเนี่ยถ้าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือจักรพรรดิแห่งว่านทั้งปวง ว่านชนิดเนี่ยสามารถสยบบรรดาคำว่าว่านทั้งหมด และว่านชนิดเนี่ย สามารถถอนพิษอะไรก็ตามที่เกิดมาจากพืช ไม่ว่าจะเป็นหมามุ้ยว่านตอดว่านโพงหรือเห็ดที่มีพิษเนี่ย พญาว่านเนี่ยถอนได้หมดเลย อย่างเช่นเขาปล่อยของมาด้วยพืชอย่างเช่นไพลอย่างเงี้ย เพื่อจะส่งมาหาเราเนี่ย เราสามารถปล่อยพญาว่านเนี่ยขึ้นไปสวนได้เลย พวกนี้กระเด็นหมด ฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นว่านตอดว่านโพงหรือว่าเครือสาวหลงก็ช่าง ถ้ามีพญาว่านอยู่ปราบรับคาบหมดเลย แต่คราวนี้ว่าพญาว่านจริงๆเนี่ยค่อนข้างหาได้ยากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะเจอปักกะว่าน ปักกะว่านเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าปักกะว่านเนี่ยเพราะว่ามันอยู่กับที่มันเป็นตัวรองจากกบิลว่านเนี่ยแหละส่วนกบิลว่านที่เขาเรียกว่ากบิลว่านเนี่ยเพราะว่ามันบินได้สามารถปล่อยของให้ไปปะทะกันได้ก็เลยเรียกว่ากบิลว่าน ส่วนปักกะว่านเนี่ยมันอยู่กับที่ แต่ว่าก็มีคุณวิเศษเหมือนกัน ส่วนจ่าว่านเนี่ยก็จะคล้ายๆกันมองแล้วลักษณะคล้ายกัน แต่ว่าว่านพวกนี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบอกให้รู้ว่าเนี่ยปักกะว่านอันเนี้ยกบิลว่าน จะมีเอกลักษณ์ เฉพาะตัวที่บอกให้รู้ จึงค่อนข้างหายากมากพญาว่านเนี่ย ส่วนมากจะอยู่กับผู้ที่เลืองวิทยาคม ว่านอันดับที่2ก็คือไพรดำ ว่านไพรดำก็เป็นว่านที่ค่อนข้างหายาก แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคนเข้าใจผิดว่าคิดว่าไพรม่วงเนี่ยเป็นไพรดำไพรเนี่ยจะมีด้วยกันเนี่ยถึง5สี ก็คือสีดำสีม่วงสีส้ม สีขาวแล้วก็สีเหลือง ส่วนมากทุกวันนี้เราจะเจอไพรม่วง ไพรดำไม่เจอหรอก เอาถ้าเกิดใครคิดว่าไพรของตัวเองเป็นไพรดำแล้วก็ลองหุงข้าวก็ได้ พอข้าวเดือดปุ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 ดเอาไพรเนี่ยขีดที่ฝาหม้อข้าวเลย แล้วก็รอจนข้าวสุก พอข้าวสุกลองไปเปิดดู ถ้าข้าวในหม้อเนี่ยดำทั้งหม้อแสดงว่าของแท้ ถ้าข้าวในหม้อยังขาวสนิทแล้วก็ นั่นแหละของปลอม ดูง่ายเลยแต่ไพรดำเนี่ยนะแต่ไพรดำเนี่ยเวลาจะพียากนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่รู้จักวิธีพีเนี่ยเอาต้นขึ้นมาไม่ได้หรอก ไม่สามารถจะขุดดินบริเวณนั้นจะขุดไม่ได้เลย แข็งมาก สัตตาวุธใดๆก็ขุดไม่ได้ต้องคนรู้จากวิธีการพลี ก็สามารถเอาไพรดำนะขึ้นมาได้ นั้นไม่ได้ของง่ายนะถ้าเกิดว่าเป็นของที่ของไพรดำแท้ๆจริงๆเนี่ย ส่วนว่านชนิดที่3เนี่ยเขาเรียกกันว่าว่านเพชรหลีก ว่านเพชรหลีกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตำนานเหมือนกันสำหรับการแคล้วคลาด บอกได้เลย ในช่วงที่สามเณรถึกติดตามอาจารย์ฤทธิ์ทองไปบุกเขาควายเนี่ยก็ไปเจอว่านชนิดนี้เหมือนกัน ถ้าเล่าให้ฟังว่าเอามือไปจับเนี่ย จับต้นเนี่ยเหมือนจับเงาตัวเองอ่ะจับยังไงก็ไม่ติดทั้งๆที่ต้นมันก็ ยืนตั้งโดอยู่นั่นแหละ ต้นมันก็คล้ายๆกับต้นไพรนี่แหละ แต่ว่าต้นเล็ก ถ้ามันเป็นของแท้แล้วก็รู้จักวิธีการพลีนะ ถ้าพลีเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาใบเนี่ยมาม้วนแล้วก็เลี่ยมแขวนคอไว้ ผู้ที่เรืองวิทยาคมเนี่ยที่สามารถพลีแล้วก็สามารถเอาต้นมันมาได้เนี่ย เขาก็จะเอาใบเนี่ย มาม้วนม้วนม้วนแล้วก็เลี่ยมแล้วก็ให้ เอาเก็บไว้ติดตัว ปืนยิงออกนะ แต่จะไม่มียิงโดนคนที่มีใบของเพชรหลีกเนี่ยติดตัวอยู่เลย ยิงยังไงก็ไม่โดน ศักดิ์สิทธิ์มากว่านเพชรหลีก ส่วนว่านชนิดที่4เนี่ยเป็นขมิ้นขาวปัดตลอด โอ้โหนี่ พกติดตัวไปเนี่ยจะแคล้วคลาดมากแล้วก็ เรื่องภัยพิบัติต่างๆจะปัด แล้วก็สามารถ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาก็คือ เรื่องของไม่ว่าจะเป็นยาเบื่อยาสั่งยาโปยาป้า ว่านเพชรหลีกเนี่ยสามารถแก้ได้ เก่งมากว่านเพชรหลีกเนี่ยแก้อาถรรพ์เรื่องของยาต่างๆแล้วก็ อาถรรพ์ของป่าดงเนี่ย ที่มีเรื่องของอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยถ้าพกว่านขมิ้นขาวไปตลอดไปนะโอ้โห อาถรรพ์เนี่ยย่างกายไม่ถึงเลยล่ะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็น ครูพานและควานช้างเขาก็จะเอาขมิ้นขาวปัดตลอดเนี่ยติดตัวไปด้วยเหมือนกัน มันแก้ภัยพิบัติต่างๆได้มหาศาลเลยขมิ้นขาวปัดตลอดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหายากมากขมิ้นขาวปัดตลอด ส่วนมากจะเจอของปลอมนะ ส่วนมากจะเจอของปลอมของจริงนั้นค่อนข้างหายาก ส่วนว่านอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเป็นชนิดที่5ชื่อว่าว่านมหานิล ว่านมหานิลเนี่ยเป็นว่านคงกระพันชาตรี คล้ายๆกับไพรดำนั่นแหละ แต่ว่าว่านมหานิลเนี่ย มีความพิเศษ กว่าว่านชนิดอื่น อย่างเช่นว่านพญาคางคกหรือว่าเท่าหนังแห้งเนี่ยเราต้องกินเข้าไป ถึงจะคงกระพันชาตรีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมหานิลเนี่ยไม่ต้อง ถ้าเป็นของแท้ๆนะ เอาหัวมันอะมาใส่กระเป๋าเอาไว้ รับรองได้ ไม่ว่าจะเป็น เขี้ยวงาทั้งหลายกัดไม่เข้า ของมีคมก็ไม่สามารถระคายผิวหนังได้เลย แค่เอาหัวมันมาไว้กับตัวเรานี่แหละ เขาเรียกว่าว่านมหานิล นักเลงไก่ชอบเอาไปให้ไก่กิน มันตียังไงก็ชนะเพราะว่าหนังมันเหนียว ขนาดเอามาพกติดตัวเนี่ยเขี้ยวงายังไม่สามารถกัดเข้าได้เลย ของมีคมก็ไม่สามารถระคายผิวได้ มหานิลเนี่ยต้องของแท้ๆนะ ปัจจุบันนี้ก็หายากได้เต็มที ไม่ค่อยเจอ ว่านทั้ง5ชนิดเนี่ยที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ท่านอาจารย์ Tuek Chakrat เนี่ยเคยใช้ในช่วงที่เป็นนายพรานแล้วก็เป็นนายฮ้อยต้นไฟท่านบอกว่าว่านทั้ง5ชนิดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ส่วนว่านชนิดอื่นเนี่ยผู้ที่เรียนวิทยาคมไม่ค่อยนำมาใช้ จะใช้อยู่ทั้งหมด5ชนิดนี้แหละ เพราะว่าเก่งมาก บางคนเนี่ยใช้สบู่เลือดแต่สบู่เลือดก็สู้ไพรดำไม่ได้ สู้มหานิลไม่ได้ บอกได้เลยว่านทั้งหมดเนี่ยขึ้นชื่อว่าว่านทั้งหมดนะแพ้พญาว่าน พญาว่านตัวเดียวเท่านั้นน่ะสะกดอยู่หมดเลย ว่าไงถ้าเกิดว่ามี5ชนิดเนี่ยอยู่ในตัวนะ ครอบจักรวาลเลย ถ้าเกิดเอาว่านทั้ง5ชนิดเนี่ย มาสร้างเป็นสมเด็จต้องบอกว่าเป็นจักรพรรดิแห่งสมเด็จเลย แต่ยากมากที่จะเอาว่านทั้ง5ชนิดเนี่ยที่เป็นของแท้ๆเนี่ยมาสร้างเป็นสมเด็จได้เพราะว่าหาชนิดเดียวก็ยากเต็มทีในยุคนี้แทบไม่เจอเลยหรือว่าง่ายๆแทบไม่เจอเลย หาได้ยากมาก นั้นเนี่ยจึงได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับว่านที่เป็นพญาว่านทั้ง5ชนิดเนี่ย มาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ย ได้ศึกษาเรียนรู้สืบไป